เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2565 ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ครับ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะทดลองรูปแบบรายการใหม่ๆ ขึ้นมาสักเล็กน้อยนะ โดยรายการนี้จะใช้ชื่อว่า Saturday Special ครับ คือธีมของรายการเนี่ย ผมอาจจะนำเรื่องประเด็นที่ผมสนใจ ซึ่งก็เป็นเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารในวงการเกมนี่แหละ แต่ว่าเราจะมาพูดอธิบายวิเคราะห์อย่างเจาะลึกแล้วก็ลงรายละเอียดในประเด็นเดียวนั้นมากขึ้นนะ เพื่อที่จะได้พูดถึงเรื่องเหล่านั้นได้ในมุมที่กว้างแล้วก็หลายแง่มุมมากขึ้น แต่มันก็จะแตกต่างจากข่าวเช้าของทุกๆวันที่ผมจะทำเรื่องกับความเป็นมาเป็นไปสิ่งที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนอะไรมากกว่าอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่วันเสาร์นี่ก็จะเหมือนเป็นงานสกู๊ปแล้วกันว่าแบบมันมีประเด็นที่เราอยากจะยกมาพูดคุยแล้วก็เจาะลึกกันบ้างนะสำหรับในตอนแรกวันนี้เนี่ยผมขอยกประเด็นเรื่องการกลับมาเปิดเซิร์ฟเวอร์ของ Evolve Stage 2 แล้วก็รายละเอียดต่างๆของตัวเกมสำหรับคนที่สนใจ เพราะว่าหลังจากที่ผม stream แล้วก็กลับมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ไปนะก็มีคนสอบถามกันมาเยอะมากเลยครับว่าเกมมันขายที่ไหนหาเล่นยังไงได้บ้าง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ ก่อนอื่นก็คงจะต้องเริ่มต้นด้วยมวลรวมคร่าวๆของเกม Evolve ก่อนแล้วกันนะว่าในปี 2022 เนี่ยคุณน่าจะต้องรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้บ้างนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอเล่าประวัติความเป็นมาของเกมสักเล็กน้อยครับ Evolve เนี่ยเป็นเกมที่พัฒนาโดยทีม Turtle Rock Studio ซึ่งศักดิ์ศรีแล้วก็ดีกรีฝีไม้ลายมือของทีมเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ได้น้อยหน้าใครนะครับ ก่อนที่จะมาสร้าง Evolve พวกเขาก็คือทีมที่อยู่เบื้องหลัง Counter Strike แล้วก็ Left 4 Dead 2 เกมระดับตำนานของโลกเลยนะ อันนี้เรื่องนี้จริงๆมันก็ debatable นะ มันก็มีคนเถียงกันว่ามันเป็นฝีมือของ Turtle Rock จริงหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะว่าตอนนั้นเขาอยู่กับ Valve นะ Valve ก็ contribute กับการสร้างเกมคลาสสิก 2 เกมนี้มากพอๆกันนะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่เครดิตของ Turtle Rock ทีมเดียว แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีชื่อของพวกเขาอยู่ในเกมนะฮะ หลังจากนั้นครับ หลังจากที่ Turtle Rock ทำงานให้กับ Valve ต้นสังกัดไป 2 เกมนะ ก็มีอันเป็นต้องแยกทางกันครับ ก็คือ Valve ปล่อยทีม Turtle Rock ออกมานะ ให้สิทธิ์ของชื่อทีมอยู่กับทีมต่อไป แล้วก็ทีมก็ต้องไปหาบ้านใหม่ ตัวทีม Turtle Rock เนี่ยนำเอาคอนเซปต์ของ Evolve มาพัฒนาครับ แล้วก็เที่ยวหา Publisher ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคือช่วงปี 2010 นะคอนเซปต์เกมแบบ 4v1 Asymmetrical Multiplayer เนี่ยยังนับว่าใหม่มาก ไม่ได้พบเห็นทั่วไปเหมือนในปัจจุบันนะที่มันมีเยอะแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนายทุนหลายเจ้าครับก็กลัวครับว่ามันจะแปลกใหม่เกินไปนะมันเป็นคอนเซปต์ที่ไม่มีใครเคยพิสูจน์มาก่อน จนไม่มีใครเข้าใจครับทำให้ไม่มีใครเชื่อมั่นในเกมของพวกเขาเลย จนกระทั่งในที่สุดนะ THQ ซึ่งเป็น Publisher เจ้าหนึ่งในยุคนั้นเนี่ยยินดีที่จะให้เงินทุนในการพัฒนา แต่ไม่นานนัก THQ ก็ล้มละลายครับ ทีมเต่าหินของเราก็ต้องเร่ร่อนพเนจรอีกครั้งนะ และในที่สุด 2K ก็มาช้อนซื้อสิทธิ์ในเกมไปพัฒนาต่อ พร้อมกับรับอุปการะทีม Turtle Rock ไปด้วยครับ กระแสของ Evolve ก่อนเกมวางจำหน่ายนั้นเนี่ยจัดอยู่ในระดับดีมากนะตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นกระแสโด่งดัง แล้วก็มีคนรอคอยมากมาย ไปออกงานอีเวนต์โชว์เกมที่ไหนคนก็จะต่อคิวเล่นกันยาวเหยียด มีแต่คน hype เกมนี้ครับ จนกระทั่งเกมพัฒนาเรื่อยมาแล้ววางจำหน่ายในปี 2015 ในตอนนั้น 2K ในฐานะ Publisher ครับ วางหมากการตลาดผิด คือมีการใส่คอนเทนต์อยู่ในตัวเกมเนี่ยน้อยเกินไปครับ Monster จะมีแค่ 3 ตัว Hunter จะมีแค่ 12 คน แต่ถ้าคุณอยากได้ Hunter และ Monster เพิ่ม คุณจะต้องซื้อ Season Pass ซึ่งก็จะได้ Hunter ใหม่ 4 คน แต่ว่าไม่ได้ Monster ครับ คนก็งงว่า อ้าว แล้วถ้ากูอยากได้ Monster ต้องทำยังไงอ่ะ นี่เลยจ้า ขาย Monster Pack แยกต่างหากครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้อง Pre-order คือการวางจำหน่ายของเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะสร้างความสับสนมากนะ Edition เกม มีสารพัดเงื่อนไขในการที่จะได้คอนเทนต์ทุกอย่าง มันวุ่นวายอะครับ จนคนเขาเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมต้องทำให้มันปวดหัวขนาดนี้ฮะ แค่จุดนี้จุดเดียวคนก็ด่ากันยับแล้วครับ เพราะว่าซื้อเกมราคาเต็มมา 60 เหรียญในยุคนั้นนะ ได้ monster แค่ 3 ตัวกับ hunter 12 คน เล่นล่ากันไปกันมาซ้ำวนเวียนเนี่ย มันไม่คุ้มอ่ะ มันดูไม่คุ้มอ่ะครับ คือต้องมองภาพรวมของวงการเกมในช่วงนั้นนะเกม Triple A ราคาเต็ม 60 เหรียญ คุณได้อะไรเยอะกว่านี้นะ ดูตัวอย่างจาก Call of Duty ก็ได้ครับ Call of Duty ที่วางจำหน่ายในปี 2015 คือภาค Black Ops 3 ถ้าคุณซื้อคุณจะได้แน่ ๆ เลย 3 โหมดก็คือ Single Player Campaign ก็เป็นโหมดเนื้อเรื่อง คุณจะได้โหมด Multiplayer ที่ให้ผู้เล่นมาไล่ยิงกันนะครับ แล้วก็คุณจะได้โหมดซอมบี้ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบวิธีการเล่นที่แยกออกไปเลยเป็นเอกเทศไม่เหมือนกันเลยนะทั้ง 3 อย่าง 3 โหมดหลักเนี่ยคุณภาพคับแก้วมากเทียบกันแล้ว Evolve มันก็ดูไม่คุ้มค่าจริงๆอะครับ นอกจากปริมาณคอนเทนต์ที่ให้มาในแผ่นเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วเนี่ย Hunter ใหม่อีก 4 คนกับ monster 1ตัว พวกคุณก็ยังเอามาขายแยกกัน แค่นี้เกมก็โดนข้อหาหน้าเลือดเข้าไปแล้ว 1 กระทงครับ ประเด็นต่อมาครับหลังจากที่เกมวางจำหน่าย คนจำนวนมากเล่นเกมนี้ไม่เป็นครับ ต้องยอมรับว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นได้ยากมาก ไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นฝ่าย monster หรือว่าคุณจะเล่นเป็น hunter ก็ตาม ฝ่าย hunter จะต้องอ่านจังหวะของเกมให้ขาด ต้องรู้ว่ามอนจะหนีไปไหนจะทำอะไรต่อ เพื่อที่จะได้ดักทางถูก แค่เดินหา monster ให้เจอในด่านเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวสำหรับผู้เล่นหลายคนแล้วครับ และต่อให้หาเจอ ถ้าทีมไม่ประสานงานกัน หรือว่ามีใครสักคนในทีมที่เป็นมือใหม่ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นทำอะไรไม่ค่อยคล่อง พวกเขาก็จะถูก monster บดขยี้อย่างง่ายดายชนิดที่เรียกว่าเดินหากันครึ่งชั่วโมงอ่ะสู้กัน 2 นาทีพวกตายหมดแล้วนะกลับไปรอห้องรอเกมใหม่ยังนานกว่านี้เลยนะแล้วสำหรับฝ่าย monster เนี่ยถ้าคุณเจอผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามที่เก่งมากๆคุณก็จะรู้สึกง่อยเปลี้ยเสียขาทำอะไรไม่ได้เลยครับจะหนีก็หนีไม่ออกแปลงร่างก็ไม่ได้สู้ก็ไม่ไหวมันก็เลยทำให้ประสบการณ์การเล่นของผู้เล่นจำนวนมากเนี่ยรู้สึกว่าเกมมันไม่สนุกเอาซะเลยครับหลังจากนั้นนะกระแสของเกมก็ล่มจมอย่างต่อเนื่องฮะ content creator ชื่อดังหลายๆคนออกมาทำคลิปด่าเกมแบบจริงจังเป็นล่ำเป็นสันมากคนดูก็เอออคล้อยตามกันไปหมดนะจนเสียงของคนที่ชอบเกมนี้เนี่ยมันจมหายไปกับกระแสความเกลียดชังครับเอาจริงๆเรื่องนี้ก็ว่าเขาก็ไม่ได้นักสักเท่าไหร่นะเพราะว่า standard ของวงการเกมในวันนั้นกับในวันนี้เนี่ยมันต่างกันเยอะนะทุกวันนี้เกมเป็น free to play อย่างเงี้ยเวลาเขาปล่อยคอนเทนต์เป็นตัวละครตัวใหม่ออกมาคุณก็จะมีทางเลือกว่าคุณจะ grind ก็คือเล่นเกมเก็บเงินในเกมจนสามารถปลดล็อกตัวละครตัวใหม่ได้หรือคุณจะจ่ายเลย300 บาทเอาตัวละครตัวใหม่มาแบบนี้มันก็ให้ความรู้สึกว่ามันแฟร์คือเรามีทางเลือกจะจ่ายด้วยเวลาหรือว่าจะจ่ายด้วยเงินแต่สมัยนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นนะสมัยนั้นคือถ้าอยากเล่นต้องซื้ออย่างเดียวอะไรแบบนี้แล้ว base game มันเนื้อหามันน้อยนะคนก็เลยไม่พอใจกันปัญหาข้อที่3เนี่ยก็คือโครงสร้างของตัวเกมเองครับมันเป็นเกมที่ balance ยากมากมัน ambitious มากมันฝันใหญ่ฝันไกลฝันโตมากคือมันจะปรับสมดุลยังไงให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าเกมมันแฟร์ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันในเกมที่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจำนวนไม่เท่ากันฝ่ายหนึ่ง4คนฝ่ายหนึ่งคนเดียวแล้วสักพักเนี่ยพวกคุณก็ใส่ hunter กลุ่มใหม่เข้าไปแล้วก็ใส่ monster ตัวใหม่เพิ่มเข้าไปนะทุกอย่างมันก็เลยพัวพันกันยุ่งเหยิงไปหมดคือถ้าสังเกตเกมในยุคปัจจุบันยุคหลังเนี่ยเวลาคุณจะเพิ่มตัวละครเนี่ยเขาจะค่อยๆเพิ่มทีละหนึ่งคือแต่ละตัวละครจะมี gap เว้นห่างกันประมาณ2เดือนกว่า3เดือนอะไรเงี้ยแล้วก็หยอดไป1ตัวละครเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าโอเคตัวละครตัวนั้นน่ะมันมีทาง balance ได้อย่างไรคือคุณใส่เครื่องปรุงลงไปทีละอย่างคุณก็จะรู้ตอบได้ว่าอะไรที่มันผิดปกติถ้าคุณเทเครื่องปรุงเข้าไป10อย่างพร้อมกันคุณก็จะแบบเอาแล้วมันผิดอะไรที่ตรงไหนฉันจะต้องไปปรับอะไรฉันจะต้องไปเพิ่มต้องไปลดอะไรนะเกมสมัยยุคหลังไม่มีใครทำแบบนี้แล้วแต่ณวันนั้น Evolve มันมาก่อนกาลมันมาเร็วเกินไปมันมาในวันที่ไม่มีต้นแบบให้ลอกว่าฉันควรจะทำยังไงฉันควรจะ handle live service ยังไงฉันควรจะทำ micro transaction ยังไงฉันควรจะขายกาชายังไงหรือไม่หรือฉันจะควรจะเป็น e-sport หรือเปล่านะเพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Evolve นี่จัดทัวร์นาเมนต์ e-sport ใหญ่โตมากๆลงทุนไปเยอะมากๆแต่ก็ทำตลาดได้ไม่ติดนะฮะคือทิศทางของเกมเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนเหมือนกับสมัยนี้ยังไม่เท่านั้นนะพวกบั๊กแล้วก็ glitch ต่างๆของเกมเนี่ยก็มีไม่ใช่น้อยนะครับอย่างเช่นนะเวลา monster ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยแต่ว่ากระโดดชนต้นไม้แล้วติดแล้วหยุดกลางอากาศเลย เวลาวิ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ไปชนหินก้อนหนึ่ง monster ก็หยุดชะงักไปเลย คือเสียจังหวะอะไรแบบไม่น่าจะเสียนะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีอยู่จริง ๆ และแม้กระทั่งในวันที่เกมปิดให้บริการไปแล้วเนี่ยก่อนเกมปิด ทีมงานก็ยังแก้ได้ไม่หมดนะครับ ด้วยเหตุนี้เองครับ แม้ว่าทีมพัฒนาและต้นสังกัดจะพยายามรักษาผู้เล่นแล้วก็ยื้อชีวิตของเกมเอาไว้สักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายมันก็ไปไม่รอดครับ Evolve ประกาศเปลี่ยนตัวเองเป็นเกม Free to Play แล้วก็ใช้ชื่อใหม่เป็น Evolve Stage 2 ในปี 2016 ปล่อยให้ทุกคนโหลดฟรีได้บน PC แต่หลังจากเปิดให้บริการไปแค่ 2-3 เดือนเท่านั้นนะ ตัวเกมก็ประกาศยุติการพัฒนาครับ โปรดสังเกตนะครับว่า Evolve มีโอกาสลืมตาดูโลกอยู่จริงๆ เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับ คือขายในปี 2015 กระแสแย่ต้องมาเปลี่ยนเป็นเกมเล่นฟรีในปี 2016 หลังจากเปิดเป็นเกมเล่นฟรีได้ 2 เดือน ประกาศยุติการพัฒนาครับ 2K ยกเลิกสัญญากับทีมสร้าง Turtle Rock Studio ซึ่งภายหลังพวกเขาก็ move on ไปสร้าง Back 4 Blood นะครับ ส่วนตัว 2K เองเนี่ยก็ถือสิทธิ์เกมเอาไว้เท่ๆครับ ไม่สนใจใยดีกับมันอีก แล้วก็มาปิดเซิร์ฟเวอร์ในปี 2018 ครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เกมก็อยู่ในสภาวะแช่แข็ง ไม่มีการปรับ balance หรือว่าอัปเดตอะไรเป็นเวลาถึง 6 ปีฮะแต่จู่ๆก็อย่างที่พวกเราทุกคนทราบกันครับเซิร์ฟเวอร์ของเกมกลับมาเปิดให้บริการอย่างไม่มีสาเหตุครับ และแฟนเก่าๆที่มีความหลังผูกพันกับเกมนี้ ก็กลับมาเล่นมันอีกครั้งโดยที่ไม่ได้นัดหมายครับ นี่มันวันมาฆะ Evolve หรือเปล่านะก็ไม่ทราบนะ เรื่องที่น่าตกใจก็คือกระแสเกมในวันนี้เนี่ยดีกว่าตอนนั้นมากครับ เท่าที่เห็น content creator หลายๆ คนก็กลับมาเล่นไม่ว่าจะช่องใหญ่ช่องเล็ก คนด่าเกมนี้ก็แทบจะไม่เห็นนะน้อยกว่าแต่ก่อนมาก กระแสตอบรับก็ดีมาก community ในตอนนี้ก็ยังไม่ได้toxic มากเหมือนสมัยนั้น คือถ้าใครที่ยังเล่น Evolve อยู่คือคนที่เหลือเล่นน่ะ มันเป็นแฟนเดนตายจริง ๆ แล้วมันก็รักเกมนี้มากๆ สิ่งที่พวกเขาอยากจะทำอ่ะคือเหมือนเป็นคนเผยแพร่ศาสนาครับ คือก็พยายามจะบอกว่าเกมนี้มันดียังไง พยายามทำตัว friendly ทำตัวเชิญชวนว่าทุกคนมาเล่นเกมนี้สิ ทุกคนมาเล่นเกมสนุกนะ แต่ถ้าเกมมัน mass เมื่อไหร่เนี่ย เราก็เจอ Toxic Player เป็นเรื่องธรรมดา ก็เป็นอย่างนี้ทุกเกมนะครับ แต่เอาเถอะวันนี้กระแสของเกมกลับมา แล้วก็มีคนจำนวนมากมาถามผมว่าทำยังไงถึงจะเล่นเกมนี้ได้ ถ้าคุณดูวิดีโอมาถึงตอนนี้ก็ยินดีด้วยฮะ เราจะได้เข้าเรื่องกันสักทีนะว่าทำยังไงถึงจะเล่นเกม Evolve ได้นะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยว่ามันไม่มีทางง่ายนะฮะ ทางที่ผมค้นคว้าหามาได้เนี่ย ทางที่ 1 ถ้าคุณเป็นคนที่เคยซื้อเกมนี้อยู่แล้ว ตอนที่มันเป็น Evolve ธรรมดา หรือเคยโหลดมันตอนแจกฟรีเป็น Evolve Stage 2 ให้กลับไปหาชื่อเกมในคลังเกมหรือว่าหน้า Library ของคุณ search มันก็จะโผล่ขึ้นมาครับ แล้วก็สามารถที่จะกดโหลดซ้ำได้อีกครั้งเลย กดดาวน์โหลดแล้วก็รอเล่นได้เลย ข้อสังเกตเล็กน้อยครับว่าให้คุณเข้าไปที่คลังเกมของคุณค้นหาเกมขึ้นมา แล้วก็คลิกขวานะเลือกเมนู Property หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ Beta โปรดสังเกตว่ามันจะมีให้เลือกว่าจะเป็น Non หรือว่า Legacy นะฮะ ให้เลือก Non นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือก Legacy เนี่ย คุณจะเข้าไปเล่นเกมเวอร์ชั่นเก่าสมัยที่มันไม่ได้เป็น Free to Play นะ ตอนนี้ก็ให้เลือกเล่น Non ไปก่อนคนก็จะเยอะกว่า แล้วก็เกมหลาย ๆ อย่างก็ปรับ balance ให้เล่นง่ายขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน คุณไม่รู้จักมันในตอนนั้น คุณไม่เคยซื้อ คุณไม่เคยโหลดรับฟรีเอาไว้ สิ่งแรกที่คุณควรจะทราบก็คือต้นสังกัดอย่าง 2K เจ้าของสิทธิ์ในตัวเกมนำเกมนี้ออกจาก Search Engine ของ Steam นั่นหมายความว่าถ้าคุณเปิดแอป Steam แล้วก็พิมพ์ชื่อ Evolve หรือ Evolve Stage 2 เข้าไป เกมจะไม่โผล่ขึ้นมาให้คุณซื้อหรือว่าโหลดครับ วิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือให้คุณไปหาเว็บไซต์ที่ขายคีย์เกมเก่าๆ ซึ่งอาจจะพอมีเหลืออยู่แต่ว่าอาจจะหาได้ยากหน่อยนะ เท่าที่เห็นของเว็บชัวร์ๆเลย ก็คือ Amazon ขายอยู่ 40 เหรียญนะครับ ก็ด้วยกระแสของเกมที่กลับมามีคนพูดถึงเนี่ยทำให้คีย์พวกนี้เนี่ยน่าจะโดนอัพราคาขึ้นมา ราคานี้กับเกมที่ตายไป 6 ปีแล้วเนี่ย ทั้งที่ณวันนั้นถ้าคุณอยากจะเล่นคุณโหลดได้ฟรีนะ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ต้องลงทุนเหมือนกัน แล้วก็มันอาจจะทำให้หลาย ๆ คนหมดอารมณ์จะเล่นนะฮะส่วนมันมีวิธีที่มีลูกเล่นมากกว่านี้ แต่ว่าผมไม่มีความรู้ครับ บางคนก็บอกว่าใช้วิธีลงอีมูอะไรก็ไม่รู้ซึ่งยุ่งยากมากนะ แล้วผมก็ไม่อยากจะแจ้งในเรื่องประเด็นสิ่งที่ผมไม่รู้นะ บางคนก็บอกว่าให้ทดลองใช้ลิงก์ของเกม Evolve บนเบราว์เซอร์แล้วจะโหลดเกมได้ ผมลองไป 2 ครั้ง ครั้งแรกมันทำได้ แต่ครั้งที่ 2 ลองอีกครั้งหนึ่งมันทำไม่ได้แล้ว ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีที่ชัวร์หรือเปล่านะ ผมจะให้ลิงก์เอาไว้เป็นลิงก์ของ Steam อยู่ในส่วนของ description วิดีโอ ลองกดเข้าไปดูนะครับ กดลิงก์ Evolve ผ่านเบราว์เซอร์ล็อกอิน Account ของคุณ แล้วลองดูว่ามันมีเมนูให้โหลดหรือเปล่า ถ้าทำได้คุณก็โหลดเกมนี้ได้ฟรีไม่เสียเงินครับ หลังจากที่คุณโหลดเกมเสร็จเปิดเกมขึ้นมาครั้งแรกเมื่อเวลาเข้าเล่นเกมเนี่ย เกมมันจะชอบโชว์ว่าเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของ 2K ไม่ได้ ก็ให้กด no ไปนะครับ ไม่ต้องสนใจมันก็ข้ามมันไปเลย ถ้าคุณกด yes เนี่ย รอไปทั้งวันก็เข้าเกมไม่ได้นะ แค่นี้คุณก็จะเรียบร้อยครับ ผ่านเข้าเล่นเกมได้แล้วครับ ส่วนอนาคตของเกมนี้เนี่ย มองว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ เกมมันจะกลับมาบูม หรือว่ามันจะกลับมาขายอีกไหม หรือว่ามันจะทำภาคใหม่หรือเปล่า อันนี้ผมบอกไม่ได้นะ เพราะว่าคงไม่มีใครรู้อนาคต หรือว่าเดาใจต้นสังกัดของเกมอย่าง 2K ได้ถูก แต่ถ้าถามใจผมเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ายากครับ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะกลับมาเปิดเกมนี้อีกรอบนะ แม้ว่าจะมีกระแสคนกลับมาเล่นระดับพันกว่าคนเนี่ย กับเกมที่ตายไปหลายปีแล้วเนี่ยมันจิ๊บจอยมากเกินกว่าที่เขาจะสนใจครับ 2K นี่เป็นเจ้าของเกมพวกกีฬา NBA หรือว่า WWE นะไอ้พวกนั้นวันหนึ่งคนเล่นกันเป็นหมื่นนะครับเขาคงไม่มาสนใจเกมที่คนเล่นหลักพันนะแล้วอย่าลืมว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนสร้างเกมนี้นะเขา contract กับ Turtle Rock ให้สร้างเกมแล้ว Turtle Rock ก็ไปแล้วไปอยู่สังกัดอื่นแล้ว แล้วตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรที่จะไปปรับปรุงหรือแก้ไขเกมนี้ได้เลยเนี่ยโอ้โหยากครับไม่มีใครรู้เรื่องไม่มีใครทำได้นะสร้างใหม่ง่ายกว่านะจังหวะนี้แล้วถ้าพูดถึงการจะสร้างใหม่เนี่ยเอาตัวเลขที่แบบว่าขั้นต่ำเลยที่จะต้องเป็นไปได้อะคือจะต้องมีคนเล่นพร้อมกันทั่วโลกระดับหลักหมื่นคนนะเพราะฉะนั้นดูแล้วความหวังมันช่างเรือนลางเหลือเกินครับว่าจะเป็นไปได้นะ แต่อย่างไรก็ตามครับผมก็ต้องขอกราบเรียนขอความร่วมมือจากทุกคนที่รักเกมนี้อย่าหยุดพยายามอย่าหยุดแหกปากร้องขอถ้าคุณรักเกมนี้มากพอเล่นมันเข้าไปเท่าที่จะทำได้ครับใครทำคอนเทนต์ก็สนับสนุนเขากดไลค์กดแชร์ให้กับยูทูบเบอร์ในดวงใจของคุณให้มันดันคลิปของเขาให้มันไปเป็นกระแสมากขึ้น search เจอเยอะขึ้นเรียกร้องกันเยอะขึ้นจนวันหนึ่งฝันของเราก็อาจจะเป็นจริงขึ้นมาได้ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับรายการ Saturday Special ตอนแรกนะอุทิศให้เกมที่ผมรักที่สุดเกมหนึ่งตลอดกาลหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไป อย่าลืมไปหา Evolve มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ